เฝ้าเฮือนนู่นน่ะ
เอาเพื่อนให้เพื่อน
<laughs> จ้า
อ้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแต่ไสกันเนาะค่ะ
แล้ว มาแต่เมืองสกลครับ
ค่ะ
แล้วอันนั้นลุงพลป้าแตนล่ะ
ไปกรุงเทพค่ะ
อ๋อไปกรุงเทพ
ค่ะ
ถ้าถ่ายรูปมาเนี่ยอ่ะเจ้าตัวมาอยู่เป็นดาราแล้ว
<laughs>
ถ่ายเนี่ยอ้าวเจ้าตัวเพิ่นมาอยู่
นี่นะคะ
ถ่ายมันดูว่านานะ เออ
<laughs> นี่นะคะ
อาทิตย์แม่
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ไปอ่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ไปกับเขา
ไปไม่ได้ก็กลับมาโดนกักตัว
เออใช่แล้ว
เพิ่นไปได้โดนระบาดได้จากมือละ
นี่นะ ไม่ไป ไปเมื่อวานนี่ค่ะ ช่วงหัวค่ำเนาะค่ะ
อ๋อ แล้ว
ไป
ตรงที่เพิ่นไปส่วนใหญ่ไปแถวๆใดครับ
วันนี้ไป
ยามเพิ่นมาเพิ่นต้องกักตัวบ่หรือว่าต้องไปเบิ่งว่าพื้นที่ที่มีความเสี่ยงหรือบ่มีความเสี่ยงอีกทีหนึง
ไปปทุมค่ะ
อ๋อไปประชุม
ปทุม
ไปปทุมธานี
ปทุมธานีค่ะ
ไปปทุมคราวนี้ไปปทุมมันก็แล้วแต่บางอำเภอถ้าอำเภอไหนที่เพิ่นบ่ติดก็บ่เป็นหยังงั้นบ่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเข้าไปปุ๊บเขาบ่ได้มีความเสี่ยงหยังกับบ่ต้องกักตัว
ค่ะ มื้อนี้ก็แวะมาถ่ายรูปไปซื้อเนี่ยเนาะค่ะ
บ่ครับผม
ตอนคนอยู่เพิ่นบ่มา
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังครับ
มาน่าจะถ่ายรูปกับรูปนี่
เดี๋ยวมา อยากถ่ายรูปกับคนที่รถไกลไปไกลมากน่ะ
<laughs> ค่ะ
ไปแล้วพวกค่อยสิมาไหว้เพิ่นเด้อนั่น
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ